สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับ การใช้งานโปรแกรมนะครับ RK RGB Keyboard นะครับ ซึ่งได้มีการ Customize นะครับ ให้รองรับการใช้งานเป็นภาษาไทยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าตัวโปรแกรมนะครับ มันมีหน้าตาเป็นยังไง ตัวนี้ผมได้มีการ Customize แล้วนะครับ ก็จากที่เห็นนะครับ ในตัวของโปรแกรมนะครับ ก็จะมีการ Customize นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนะครับ เป็นภาษาที่ใช้ในการแสดงนะครับ ก็จะเป็นรองรับการใช้งานเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ เวอร์ชันนะครับ ลองคลิกเข้าไปที่ตัวคีย์บอร์ดที่จะใช้งานนะครับ เกือบลืมนะครับ ตัว background นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้ด้วยเช่นกันนะครับ ในส่วนของพอเราเข้ามาดูด้านในนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนภาษาซึ่งเป็นภาษาจากอังกฤษนะครับ หรือภาษาจีนนะครับ ก็เป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ก็มีการปรับแต่งในหลาย ๆ ส่วนนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแสงไฟเอฟเฟกนะครับ ก็มีการเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็เป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ลองมาดูไล่กันเลยนะครับ ในส่วนของโปรไฟล์ของคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะเห็นว่าก็มีการแก้นะครับ จากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ แต่ละโปรไฟล์นะครับ การตั้งค่าการเลือกนะครับ หรือว่าในส่วนของการ set macro นะครับ ก็มีการเปลี่ยนลำดับนะครับ หรือว่าการเซตนะครับ ก็จะมีภาษาอังกฤษปนอยู่บ้างนะครับ เพราะว่าก็บางอันก็อ่านแล้วรู้สึกว่าภาษาภาษาอังกฤษจะดีกว่านะครับ แล้วก็โหมดไฟนะครับเอฟเฟกต่างๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการปรับแสงไฟ อาร์ จี บี นะครับ ก็มีการปรับเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ลองมาดูที่ Setting นะครับ ในส่วนของภาษาก็จะมีภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยแล้วนะครับ ก็เราก็สามารถเปลี่ยนภาษาตรงนี้เลยนะครับ พอเปลี่ยนปุ๊บมันก็เป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นภาษาไทยนะครับ ก็สามารถใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องของการใช้งาน แต่ก็เป็นการ customize เพื่อให้มันสามารถรองรับภาษาไทยได้นะครับ ก็ใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกมากขึ้นนะครับ ส่วนวิธีนะครับในการที่จะทำให้มันเป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับ ก็ไม่ยุ่งยากมากนะครับ ก็สามารถที่จะทำเองได้นะครับ ผมก็มีการเขียน step ไว้แล้วเบื้องต้นเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าตัว path นะครับ ของตัวโปรแกรมอยู่ที่ไหนนะครับ โดยปกติก็จะอยู่ใน เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ RK RGB Keyboard นะครับ สิ่งที่ต้องทำนะครับ ก็เราต้องไป edit นะครับ ตัว ซี เอฟ จี ดอท ไอ เอ็น ไอ นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนนะครับ ตัว change language นะครับ เบอร์หนึ่งเนี่ยนะครับ พิมพ์จากไอตัวอักษรที่เราอ่านไม่รู้เรื่องนะครับ ให้มันเป็น China นะครับ แล้วก็ ซี เอส แบบนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มนะครับ lang สามเข้าไปนะครับ เป็นไทยแล้วก็ ที เอช นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็สร้างโฟลเดอร์ ที เอช นะครับ ใน directory หรือในโฟลเดอร์ชื่อ text นะครับ แล้วก็ มีการ copy ไฟล์ text dot X M L นะครับ ไปไว้ในโฟลเดอร์นี้นะครับ นั่นหมายความว่าเราจำเป็นต้องมีไฟล์นี้ด้วยนะครับ text dot X M L นะครับ ต่อมานะครับก็คือสร้าง directory ชื่อ th นะครับ ใน directory ใน directory ของตัว นี้นะครับ อ๋อผมนี้ผมพิมพ์ผิดนะครับ อ่า ต้องอยู่ในนี้นะครับ อยู่ใน อยู่ใน dev นะครับ โอเค อยู่ใน keyboard dev แล้วก็ th แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเซฟไปเลยนะครับ หลังจากทำตรงนี้จะเห็นว่ามันจะต้องมี led dot X M L ด้วยนะครับ ซึ่ง ทั้งสองไฟล์นะครับ ก็ผมก็ทำไว้ให้แล้วนะครับ นะครับ ก็จะมีเป็นไฟล์ X M L แบบนี้นะครับ ซึ่งก็ มีการทำไว้ให้แล้ว เพราะนั้นก็ copy ใส่ไปได้เลยนะครับ อันนั้นของ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นของตัว text นะครับ นะครับ เดี๋ยวเปิดอันนี้อาจจะเห็นยากงั้นเดี๋ยวเปิดเป็น ตัว text file นี่นะครับ เป็น X M L file จริงๆแล้วถ้าสมมุติเราต้องการไปปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมนะครับ ก็เอาไปแต่งเองก็ได้นะครับ ก็ดูตามนี้นะครับ เราอยากจะเปลี่ยนชื่ออะไรก็ปรับเอาเลยนะครับ ในส่วนของ background นะครับ ในส่วนของ background ตัวนี้มันก็จะมี skin นะครับ skin ของมันอยู่นะครับ เราก็สามารถเข้าไปปรับแต่ง background เองได้นะครับ ไม่ยากอะไรก็แค่สร้างรูปภาพ background นะครับ ซึ่งมีความละเอียดเป็น หนึ่งพันห้าร้อยคูณเก้าร้อย นะครับ แล้วก็เอาไปแปะทับชื่อไฟล์เดิม นะครับ เราก็จะสามารถที่จะเปลี่ยน background ได้แล้วนะครับ อย่างตัวอย่างในนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูโฟลเดอร์มันนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นว่าโฟลเดอร์มันก็คือ เอ็กซ์ แปดหก นะครับ RK RGB Keyboard นะครับ เข้ามาก็จะมี โฟลเดอร์ directory อยู่ประมาณนี้นะครับ เราต้องเข้ามาแก้ตัวนี้ด้วยนะครับ ซี เอฟ จี ดอท ไอ เอ็น ไอ ตัวนี้นะครับ ที่ผมบอกไว้ตอนแรกนะครับ พอลองเข้ามาข้างในเนี่ย นี่ตัวนี้นะครับที่ผมแก้ แล้วก็ตัวนี้นะครับที่ผมมีการเพิ่มเข้าไปนะครับ แค่นั้นเองนะครับสำหรับไฟล์นี้ นะครับ ก็ปิดไปนะครับ ต่อมาก็คือในตัว text ตัวนี้นะครับ ผมก็มีการสร้าง directory นี้เพิ่มหรือโฟลเดอร์นี้เพิ่มนะครับ แล้วก็นำ text dot X M L นะครับ ที่มีการแปลงเป็นภาษาไทยแล้วมาใส่ไว้ในนี้ นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ dev นะครับ ซึ่งก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ผมก็สร้าง directory นี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาไฟล์ชื่อ led dot X M L นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ซึ่งก็มีการแก้เป็นภาษาไทยแล้วเหมือนกัน ในนี้จะเก็บ นะครับ ในส่วนของชื่อของโหมดไฟนะครับ ไว้นะครับ เท่านี้ฮะก็สามารถที่จะ ได้ ยู ไอ User Interface แบบนี้นะครับ ในโปรแกรม อาร์ เค จี RK RGB Keyboard ตัวนี้นะครับ ก็ Customize ได้นะครับ แล้วก็ ใช้ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็ทำได้ง่ายๆแบบนี้ ครับ ก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็ถ้าสมมุติชอบนะครับ คลิปในลักษณะของการ modify แบบนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ